ฮัลโหล test ฮัลโหล test เดี๋ยวรอคนเข้ามาชมพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวพาดูนะฮะสำหรับตัว
สวัสดีครับคุณโคครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋
มาครับ เป็นไงครับ
ไลฟ์ชนไลฟ์อีกแล้ว
ราคาเป็นไงบ้างครับ ราคา
<laughs> ราคาดีนะ
โคตรดีนะ
ราคาดี
มีคนบอกว่าอยากให้ได้500,000
โอ้โห500,000ไปทำรถเองไปทำรถเองไอ้แค่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วเริ่มต้น
เฮ้ย แค่นี้ 800,000นี่ก็โอเคแล้วนะครับ
ขนาดนี้ เนาะ
เออ
ในตัวเริ่มต้นเนี่ยก็ 739ตัวท็อป
ใช่
799
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็สมราคาค่าตัวแหละ เพราะว่าถ้าเกิดไปเทียบกับ
อืม
Atto 3 ตัวแพงสุด Atto 3 มันประมาณ 9 กว่า แต่ Atto 3 เขาได้มอเตอร์คู่
โอ้โห โอ้ช่างมันเถอะ
ใช่ไหมอันนี้คือมองในมุมว่า
ใช่ การใช้งาน
ถ้าเกิดเพียงพอในการใช้เพราะว่า
ใช่
Dimension คันนี้ใหญ่กว่า Atto 3 นะ
โอ้
กว้างยาวสูงใหญ่กว่านะ
เนี่ยมีแต่คนพอพี่เอ๋เทียบแค่คอร์สเองไม่เอา Atto 3 เขามาเลยชนนะ
โอ้ยนั่นเขาตรงเลยไงนี่ต้องเทียบตรงๆเลยไฟฟ้าเหมือนกัน
เออเอาตรงๆเลยใช่ไหมรู้เลยไปเลยฮะ
ต้องมาดูต้องมาดู ผมว่าราคาน่าสนใจแล้วเราไปขับมาแล้ว ผมชอบช่วงล่างมากกว่า Atto นะ
ใช่ใช่ใช่
มันขับสนุกกว่า
แค่แบบถ้าเกิดใครอยากแรงอ่ะเอาว่าไปนะแต่ถ้าใครแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันและใช้งานจริงๆเนี่ยแล้วเป็นรถครอบครัวคันเนี้ยแม่งพอเพียง
อืม อืม ใช่ นี่ นี่สวัสดีพี่เอ๋ครับนี่คนสวัสดีทักทายครับ
จริงๆสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
แอบมาเดินตามหาน้องปังน้องอาย EV Girl
ไม่เจอ
เขามาตอนแรกแล้วเขาหายไปไหนไม่รู้
เขากลับไปแล้วมั้ง
เออเนี่ยเดินหลายรอบมากเลยอะจะหาน้องไปเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวคุยกัน
<laughs> โอเค ได้ครับเดี๋ยวคุยกันนะพี่
โอเค
นี่ พี่เอ๋นะครับ เล่าเรื่องรถ เพิ่งเปลี่ยนช่องอยู่ <laughs> ก็มาเจอพี่เอ๋ต่อในไลฟ์ผมนะครับ ด้านหน้าของเราตัว NETA X เปิดราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ มี 2 รุ่นเนาะ410 Smart 739,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปเนาะ460 Premium นะ 799,000 บาท บอกเลยว่าที่หลายคนรอคอยและคาดการณ์กันไว้ว่า เฮ้ย มันต่ำล้านต่ำล้านจริง ต่ำ800,000 ด้วยในตัวท็อปนะครับ ได้ 799,000 บาทนะครับ รถไฟฟ้า 100% คันนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าก็สมราคาค่าตัวแหละนะครับ เพราะว่าจริง ๆ หลายคนเอาไปเทียบกับตัว BYD Atto 3 แต่ Atto 3 ตัวท็อปเนี่ยที่มัน 959,900 เนี่ยถูกกว่าตัวท็อปอันนี้ประมาณ 140,000 โดยประมาณนะ140,000 150,000 แต่อย่าลืมว่า Atto 3 เขาได้แบตใหญ่กว่า เขาได้เรื่องของมอเตอร์คู่นะครับเขาได้เรื่องของ ออปชันต่างๆ ที่ก็มีเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดคุณเพียงพอในการใช้แล้วนะครับว่าเฮ้ยคันเนี้ยพอแล้ว 163 แรงม้านะ0ถึง100ประมาณ 9.5 วิ แล้วก็เรื่องของออปชันเพียงพอแล้ว ผมว่า NETA X เนี่ยนะครับน่าสนใจไม่น้อยเลย เพราะว่าผมไปขับมาแล้วผมชอบ feel ช่วงล่างคันนี้ด้วย feel ช่วงล่างมันจะสไตล์ Neta ตั้งแต่ Neta V แหละ ทำไมทุกคนเสียงเบาเสียงเบาอยู่ไหมครับตอนนี้ อ่ะสอบถามทุกคนด้วยนะฮะว่าเสียงเป็นไงนะครับ เสียงภายนอกภายใน เอ้ย เสียงเป็นไงมีเสียงรบกวนไหม สัญญาณชัดไหมเสียงชัดไหมนะมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย นะเดี๋ยวสวัสดีจากทุกท่านจากมุมเซลฟี่ดีกว่าจะได้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เสียงเบาเหรอ ดังแวบเดียวเหรอ เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงดิ ชัด เสียงดังไหมครับคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย เสียงเบาเหรอ ผมลองปรับเสียงก่อน เสียงเบามาก เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมปรับเสียงก่อน ขออนุญาตปรับเสียงแป๊บหนึ่ง เสียงเบามาก ฮัลโหล ได้ยินยังครับ test 1 2 3 4 test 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 ได้ยินยังครับ ชัดยัง ดังแวบเดียวเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ดังหรือยังครับ อ่ะ มาแล้ว test 1 2 3 4 ทดสอบเสียงอีกทีหนึ่ง เหมือนไมค์อยู่ไกล ไมค์อยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ตรงอกผมเลย วันนี้มีโฆษณาเลยครับพี่โคกี้ โฆษณาเลยครับ <laughs> ชัดแล้วนะ เสียงดังไหมครับ เบามากเหรอ อ่ะ ลองคอมเมนต์หน่อยตอนนี้เสียงดังขึ้นยัง ผมปรับตัวไมค์เลยให้มัน volume เยอะขึ้น ชัดแล้วตอนเอาเข้าใกล้ๆเหรอ ก้มไปชัดเลย แสดงว่ามันมีตัวตัดเสียงแน่เลย อีกสักครู่นะ แป๊บหนึ่งนะ ขออภัยจริงๆ test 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 ยังเบาอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test test 1 2 3 4 test 1 2 3 4 เบายัง ดังยังครับ ดังแล้วครับ โอเค ดังแล้วเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน NETA X เปิดราคามาแล้วนะครับ คอมเมนต์กันหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างนะ มี 2 รุ่นนะ 401 นะฮะ ตัวเริ่มต้น Smart นะ 739,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปตัวแพงสุดนะครับ 799,000 บาทนะฮะ จอปากถึงดังเหรอ เดี๋ยวพาไปดูนะ ขออนุญาตวางกระเป๋าแป๊บหนึ่ง แว็บแรกเป็นยังไงครับกับความรู้สึกแรกของพี่โค้กฮะ เอาไมค์ใกล้ปาก แป๊บหนึ่งแล้วกันผมปรับไมค์ก่อน โอ้โห นี่ดังดีครับ ดังปกติครับ สรุปยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วอ่ะวางตรงนี้แล้วกัน ชัดไหมชัดไหมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ NETA X ที่มาโชว์ในงานครั้งนี้ตัวท็อปหมดนะครับ 799,000 บาททั้งหมดผมว่าดังกันนะ อยากทราบว่าวัสดุภายในสู้รถญี่ปุ่นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลักการดูง่ายๆนะฮะตัว NETA เนี่ยตัวเริ่มต้นกับตัวโทษครับ ตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปเนี่ยนะฮะต่างกันตรงไหน ถ้าเกิดดูจากข้างนอกเนี่ยสีเบาะนะครับสีเบาะถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับเพราะว่าล้อไฟหน้าอะไรเหมือนกันหมดเลย แล้วก็จุดที่ดูสังเกตง่ายๆเลยคือกล้อง Wide Angle Camera ด้านบนนะฮะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะไม่มีนะครับเพราะว่าเรื่องระบบ safety เนี่ยนะครับมันจะไม่เท่ากันราคาต่างกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 60,000 แต่ผมว่าถ้าเกิดจะเล่นทั้งทีอะตัวท็อปคุ้มมาก 799,000 บาทแบตนะครับก็วิ่งได้เต็มที่นะ WLTP 480 นะ NEDC 500 กว่าใช้งานจริงๆอ่ะผมว่ามี 400 ต้นๆได้อยู่ ถูกกว่านี้ก็ยังไม่ซื้อ <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยวเราพามาดูแล้วกันนะครับก็ไหนๆก็มาอยู่ตรงรถคันจริงแล้วเขาเปิดฝากระโปรงไว้นะครับการเก็บงานเป็นไง อยากให้แบตใหญ่กว่านี้นิดนึง ต่างครับถ้าเกิด Deepal 07เนี่ย S07 เนี่ยอันนั้นใหญ่กว่าเพราะนั่นประมาณ CRV แต่คันเนี้ยยังไม่เท่า CRV นะครับมันเป็นเหมือน B+ SUV มากกว่ามันไม่ใช่ CSUV นี่ด้านบนตรงนี้มีแผ่นกันความร้อนนะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับของตัวฝากระโปรงอันนี้ก็พวกอินเวอร์เตอร์พวกสายไฟ high voltage แล้วก็มีพวกระบบนะฮะรอนะครับตัวทำความเย็นตรงนี้ระบายความร้อนตรงนี้นะฮะมีแบตเตอรี่อยู่ แล้วก็มีตัวเหล็กค้ำยัน แบตใต้ท้องรถมันห้อยมาเดี๋ยวพาดูนะครับแล้วก็รุ่นนี้ตัวท็อปนะฮะ จะได้ไฟ daylight แบบนี้ไฟหน้าแบบนี้มีระบบเปิดปิดปรับอัตโนมัติ สิ่งที่ผมว่ามันคุ้มมากเลยคือตัวท็อปหรือตัวเริ่มได้กล้องรอบคันทั้งคู่ กล้องรอบคันมีทุกรุ่นนะ739ก็มี799ก็มี น่าเล่นไหมคะ Neta นะฮะ ก็จริงๆไปลองขับมาแล้วผมชอบช่วงล่างกว่านะมันจะมีความ firm ความกระชับกว่า Atto 3 อันนี้กล้องรอบคันจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนด้านล่างก็จะเป็นตัวพลาสติก ด้านๆแบบนี้ sizing ใหญ่กว่า Neta V อยู่แล้วนะครับ เทียบกันก็จะประมาณ Atto 3 แต่ใหญ่กว่า Atto 3 นิดหนึ่ง แต่เล็กกว่า CRV นะไม่เท่า CRV อ่ะตัวล้อ นะครับ NETA X ตัวนี้นะครับล้อก็จะลวดลายประมาณนี้ซึ่งตัวท็อปหรือตัวเริ่มล้อลวดลายเดียวกัน 22560 R18 นะครับช่วงล่างเป็นอิสระนะ ภายในเพิ่ม Smart เพิ่มในสีส้มดูแรงไปหน่อย ตัว Smart ตัวเริ่มต้นภายในจะไม่มีสีส้มฮะตัว Smart ตัวเริ่มต้นภายในสีดำอย่างเดียวสีส้มจะมีเฉพาะตัวท็อป นะครับเป็นแบบนี้การเก็บงานทุกอย่างภายในสีส้มเนี่ยคือตัวท็อปส้มออกแนวน้ำตาลนะครับเนี่ยดูด้านหลังเคยไปรีวิวมาแล้วนะฮะอยากดูรีวิวลองขับอยากดูรีวิวเจาะลึกย้อนกลับไปดูได้ผมเคยไปขับมาแล้วด้วย NETA X ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายจะเป็นบาร์ยาวแบบนี้ นี่มีโลโก้แล้วก็มีใบปัดน้ำฝนหลังมีไฟเบรกมีตัวไล่ฝ้านะครับด้านหลังตรงๆของ X เนี่ยเป็นแบบนี้ sizing ก็ประมาณนึงนะ คือถามว่ามันใหญ่ประมาณไหนมันใหญ่กว่า HRV มันใหญ่กว่า Corolla Cross แต่ยังไม่ได้ใหญ่เท่า CRV นะครับยังเล็กกว่า CRV นะครับก็คือประมาณแบบ B+ อะยังไม่ถึงขั้น C SUV นะครับส่วนถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยลองดูวัสดุนะเดี๋ยวผมจับไปพร้อมกันเลยแผงประตูเนี่ย นะฮะแผงประตูเนี่ยด้านบนเป็นหนังนะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ stitching เป็นสี ทองทองส้มๆแบบนี้เปิดไฟเลี้ยวดูด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะแล้วก็แผงประตูตรงนี้เป็นเหมือนหนังกลับนะครับมือจับเป็นพลาสติกจะทำสีทอง นะฮะด้านล่างตรงนี้หนังสังเคราะห์ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฮะกระจกก็แบบนี้นี่ กดดันขึ้นดันเข้าดันออกแบบนี้แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ย ผมไปลองนั่งมาแล้วผมว่ากว้างนะครับที่เท้าแขนมีแอร์ด้านหลัง อยู่ตรงนี้แล้วก็ USB Type A1 Type C1 นะฮะที่วางของแล้วก็พื้นตรงเนี้ย เรียบนะ เรียบถึงกันผมลองเข้ามานั่ง นี่ เข้ามานั่ง ถ้าเทียบกัน นี่คุณดูความกว้างเขาดิ มันใหญ่กว่า HRV มันใหญ่กว่า Corolla Cross นะ แล้วก็ตามสไตล์รถจีนอ่ะเบาะเขาจะเป็นแบบนุ่มๆวัยรุ่นจีวัน <laughs> รถพระสงฆ์รถพระธรรม <laughs> นะครับ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ที่เท้าแขนก็มีมาให้ แล้วก็ที่เท้าแขนเดี๋ยวผมปรับลงหน่อย ที่เท้าแขนมีที่วางของกับที่วางแก้วล็อกแบบนี้ นะครับ ถือว่าใหญ่ใช้ได้ ใหญ่กว่า Zeekr X นะครับ ใหญ่กว่า segment เขาใหญ่กว่า Zeekr X เนี่ยขึ้นลงก็สบายแต่เบาะมันจะฟองน้ำจะหนาๆหน่อยตามสไตล์รถจีนนะครับ ฟองน้ำหนาๆนุ่มๆอะไรแบบนี้ นะฮะ รถหนึ่งคันตั้งใจห้อยยางที่เขาใส่ให้ก่อน เอ้ยเมื่อกี้ผมลืมพาดู ตัวแบต นิมนต์พระ นี่ดูแบต
ราคาดีเลย
นี่ ดูแบต
ราคาดี
ดูแบต
เริ่มกระชับมือแล้ว เริ่มกระชับมือขึ้นมาแล้ว
นี่ ใต้รถเป็นแบบนี้ แบตเป็นแบบนี้
ใช่คันนี้ป่ะที่ไป test เสียงกันอ่ะ ของไอ้รุ่นนี้เลยใช่ป่ะ
นิดหนึ่ง
ชอบไหม
นะครับนี่คือใต้ท้อง
ชอบอีกซื้อยัง อันนี้ทำราคามาให้พี่เลยนะซื้อถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องแล้ว
ฐานล้อนะฮะ พอกันนะแต่
ใจเลยนะ
ตัวถังโดยรวมใหญ่กว่านิดนึง เดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดู 700,000 กว่าเริ่มนะฮะ739ท็อป799นะครับ เดี๋ยวรอรถแซลมอนฉายาใหม่ เดี๋ยวรอคนลงเดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดูนะครับว่าไฟหน้าไฟท้ายกระพริบเป็นยังไง ก็ ถ้าอยากดูรีวิวเจาะลึกย้อนกลับไปดูได้ อยากดูลองขับนะฮะย้อนกลับไปดูได้ผมลองให้ทั้งหมดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ feel การขับหรืออะไรก็ตาม รถไฟฟ้าน้ำท่วมเป็นยังไงคะมาแล้วแต่คันนะ อย่างคันนี้เขาไปจอดสตาร์ทเขาเรียกว่าจอดแช่น้ำโชว์แล้วข้างนอกอ่ะ ที่ใครไปดูไลฟ์สดอ่ะนี่คือด้านหน้า นะ เสียงชัดปกตินะโอเคแดชบอร์ดจะเป็นแบบนี้นะครับจอตรงกลางในขนาดใหญ่จอ cluster ก็เป็นจอเล็กนะอยู่บนพวงมาลัยแล้วก็การแต่งของทรงเครื่องก็จะเป็นแบบสีส้มผสมทองๆแบบนี้ นะครับเบาะนั่งเนี่ยมันก็จะเป็นทรงแบบ สปอร์ตสปอร์ตนะครับฟองน้ำหนาๆนี่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ layer ด้านล่างมีช่องเดี๋ยวผมพาไปดูคนขับ นี่ พาไปดูตำแหน่งคนขับหน่อย อยากดูเมนูจอลำโพงกี่ตัวนี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ ไม่มีกุญแจผมเปิดระบบไฟไม่ได้ ต้องมีกุญแจนะถึงจะเปิดให้ดูได้ รองรับ Apple CarPlay รองรับครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ พอดีตอนนี้ไม่มีกุญแจ นะครับอ่ะแดชบอร์ดจะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรบาดมือเดี๋ยวผมลองให้ดูนะเพราะว่าคัดไดคัดต่างๆผมว่ามันก็พอได้อยู่ชิ้นพลาสติกเขารับไม่ได้กับสีทองมันแล้วแต่ความชอบจริงนะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็น wireless charge นะฮะที่วางแก้ว2ตำแหน่ง แล้วก็ กรอบช่องแอร์เป็นพลาสติกแต่สีทองนะครับ cluster ก็กรอบเป็นสีทองเนาะ จอเล็กๆแต่จอกลางใหญ่ เอาพระมา <laughs> ยังแซวก็ไม่เลิกนะฮะรถน้องม่อน พวงมาลัยนี่ก็เป็นแบบนี้ นะฮะเป็นทรง ตัดบนตัดล่างนะครับมีสีทองมีสีส้มเนาะ อยากภายในสีดำเขาไม่ได้เอามาครับ นะเพราะว่า ตัวเริ่มต้นไม่มีมาโชว์มีแค่ตัวท็อปวันนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินแล้วนะเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดู ไฟหน้าเปิดตรงไหนเนี่ย มันต้องเปิดจากจอและจอมันเปิดไม่ได้อะนะ เดี๋ยวผมติดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวเต็มนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเป็นวิดีโอไปให้ดูเพราะว่าผมจะขอกุญแจเขาอีกทีหนึ่งอันนี้ไม่มีกุญแจไงทำอะไรไม่ได้ รอเจิมขึ้นยันเลยยังไม่จบนะอันนี้ไม่จบ นะฮะ <laughs> รถพระสงฆ์นะฮะเหมาะกับการอยู่ ในวัดนะรับส่งพระ <laughs> ถุย อยากโหแต่ไม่เอาเดี๋ยวคนเขาด่า กระจกมองหลังไม่ได้ตัดแสงออโต้นะครับแล้วก็ นี่ ไฟตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นแบบทัช นะฮะแล้วก็ ที่บังหน้ากระจกที่บังแดดด้านหน้า แล้วก็มีกระจก ถอบ <laughs> นี่มีกระจกมีไฟ จริงๆผมว่ามันโปร่งมากนะมันนั่งสบายนะ สนใจผมว่าได้เพราะว่าไซซิ่งเขาก็ใหญ่ประมาณนึงแล้วก็เรื่องของนะฮะถ้านั่งด้านหลังผมว่าสบายรถไฟฟ้าเนี่ยวิ่ง Grab เนี่ยผมว่าคุ้ม นี่คือแผงแดชบอร์ดนะครับดูในมุมนี้ขอติดไว้ก่อนถ้าอยากดูจอนะครับย้อนกลับไปดูในคลิปเต็มได้เพราะผมเอาไปลองขับมาแล้วแล้วก็รีวิวมาแล้วนะพอดีคันนี้ไม่มีกุญแจจะเปิดจอให้ดูอีกทีหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวติดไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวตัวเต็มนะ อ่ะเบาะคู่หน้าเป็นแบบนี้ทั้งคันจะเป็นสี น้ำตาลอมส้มๆแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมเปิดระบบไฟนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าด้านหลัง ไฟเลี้ยวฝาเข้าจมมองข้างกับพริบแบบนี้มีกล้องรอบคันอยู่ด้านล่าง นะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นี่คือไฟ daylight กับไฟเลี้ยวนะครับ ขอบคุณครับพี่เน่ง โอ้ขอบคุณมากครับพี่เน่งโอ้ มาคนเดียวเหรอครับ เอาพี่มินไปไหนครับ อ๋อไปเชียงใหม่โอเค นี่นะครับเวลาปิดฝากระโปรงเป็นแบบนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะด้านหน้าจะทำงานด้านบนด้านล่างคือไฟหน้า นะฮะไฟเลี้ยวฝากระจกมองข้างนะส่วนด้านหลัง เวลาระบบไฟเลี้ยวเนี่ยทำงานอย่างไร จะเป็นไฟแนวตั้งแบบนี้ คุณผู้ชมว่าเล็กไหม อาจจะดูเล็กไปนิดนึง พี่เหน่งเปิดไฟหน้าหน่อยดิพี่ เอ้า พี่เหน่งทำไมมันจอติดอ่ะมีกุญแจเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยเมื่อกี้ผมขึ้นมานั่งไม่ติดอะไรเลย
จริงป่ะ
เมื่อกี้ผมจะโชว์จอคุณผู้ชมอยากดู ผมนึกว่าไม่มีกุญแจกุญแจไปไหนอะใครเอามาวางมั้ยเนี่ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่มีกุญแจทำอะไรไม่ได้เลย
โฟกไม่มีไฟ
อ๋อผมปิดประตูแล้วเปิดใหม่ พี่ถ่ายก่อนอ่ะพี่เหน่งเปิดไฟหน้าหน่อย โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในต่อ นี่เวลาเปิดไฟหน้านะครับมันจะมี LED Light Guiding เป็นบาร์ยาวแบบนี้ไฟเลี้ยวจะเป็นแนวตั้ง ผมเหยียบเบรกแล้วเมื่อกี้ผมเข้ามานั่งผมเหยียบเบรกแล้ว ผมนี่ไฟเบรกจะเป็นขอบด้านข้างตรงนี้ แนวตั้งนะฮะนี่แนวตั้งกับด้านบนมีแค่นี้นะขอบคุณพี่เหน่งจาก Drive Auto Box ด้วยนะฮะ ไฟท้ายอันติดเดียว นะฮะแอปยังไม่มีไงประเด็น นะ ไฟเลี้ยวอาจจะดูเล็กไปนิดหนึ่งนะครับดูไฟหน้ากันหน่อยดิ เมื่อกี้ผมเหยียบเบรกกันนะมันไม่ติด สีทอง นี่นะไฟหน้า อ่ะเปิดให้ดูแล้ว คนดูบอกรถพระสงฆ์
เอาไลฟ์อยู่ด้วยโอ้โห
<laughs> เราเรียวๆอยู่แล้ว นี่นะฮะไฟหน้าทำงานแบบนี้ไฟเลี้ยวด้านบนแต่ถ้าเกิดไม่เปิดไฟเลี้ยวมันจะเป็น daylight นี่ขออนุญาตพี่หนึ่งเข้าไปดูข้างในเมื่อกี้จอมันไม่ติด พอเปิดระบบทุกอย่างนะครับ cluster จะเป็นแบบนี้ที่ผมติดไว้นะ Black Edition ต้องเข้าแล้วแหละ นี่คือ cluster ด้านหน้านะครับก็จะเป็นจอจิ๋วๆแบบนี้แต่แสดงผลหมดนะ ความเร็วตำแหน่งเกียร์นะฮะตัวแบตเตอรี่ระยะที่วิ่งได้นะครับ <laughs> อะไรจอว่านี่ยังไม่จบกับวัดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตำแหน่งเกียร์แล้วก็ ODO นะฮะ เปอร์เซ็นต์แบตเวลา แล้วก็จอกลางตรงนี้เป็นแบบนี้เฮ้ยจอกลางผมว่ารายละเอียดชัดดีเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เปิดฝาท้ายได้นะฮะระบบไล่ฝ้าได้ นะครับ สนุกสนานกับการพูดคุยกันถึงเรื่องรถวัด <laughs> มีเดียพลังงานเฮ้ยจอผมว่า smooth ดีนะ วิ่งไกลสุดนะฮะตัวแบตตัวใหญ่สุดเนี่ย62เนี่ยเคลมมา NEDC 501 นะครับแล้วก็ WLTP เนี่ย480 วิ่งจริงเนี่ยมันก็จะประมาณในเท้าผมนะ400 มี 400 ต้นๆอะไรแบบเนี้ยวิ่งประหยัดประหยัดก็ใกล้เคียงกับ 480 ได้ผมว่าในมุมผม นะครับ ปกติขัดตาเวลาห้อยพระในรถนี่เอาใจ โอ้นี่สนุกกันเลยนะสนุกสนานกันเลย มีเดียท้องถิ่นนะครับคันนี้ก็มีเหนื่อยจาเหมือนเดิมนะครับน้องนาจาตามสไตล์รถเนต้านะครับเหมือนเนต้าวีเนี่ย ปุ่ม home นะครับศูนย์ส่วนบุคคลอัปเดตระบบนะฮะเสียงของเนต้าตั้งค่าเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะเนี่ยระบบระบายอากาศมันจะอยู่ตรงจอทั้งหมดมันก็มีส่วนดีส่วนเสียผมว่ามันดูล้ำดีแต่ที่ผมบอกเสมอเวลารีวิวรถอะผมรู้สึกว่าเวลามันอยู่ที่จอทั้งหมดมันใช้งานยากไปนิดนึงในมุมผม เขย่าพวงมาลัยมันยังสั่นยังไงอะ ฮะ ลดอีกลดอีกสั่นยังไงครับ นี่โหมดการขับขี่มี Eco สบาย Sport One Pedal นะครับ Auto Hold เปิดปิดตรงนี้หมดไฟหน้าเปิดปิดตรงนี้นี่ไฟตัดหมอกนะฮะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย Neta ของฉันอะไรพวกเนี้ยระบบช่วยการขับขี่การจ่ายไฟระบบไฟทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ จอโอเคนะผมเหยียบเบรกทีนึงนะเหยียบเบรกปั๊บกุญแจว่ามันไม่มีกุญแจแสดงว่าเมื่อกี้มันต้องปิดประตูก่อนหนึ่งทีแล้วขึ้นมานั่ง เหรอผมยังไม่เคยเจอนะผมไปขับมาแล้วด้วยมันก็ไม่สั่นนะ อ่ะโชว์ประมาณนี้นะครับนี่คือจอ นะฮะก็อาจจะเปิดได้ประมาณนี้แล้วกันเพราะกุญแจไม่มีเดี๋ยวมีโอกาสเอาไปลองขับให้ดูอีกทีนึงเนาะเนี่ยคันนี้ระยะทางทั้งหมด497โล นะครับ ตัวท็อปมีหลังคาสลูปไหมมีครับนี่ เป็นแบบ เต็มบานเลยนะแต่เปิดได้แค่ด้านส่วนหน้า แล้วก็การนั่งโดยสารนะผมว่าโปร่งดีอันเนี้ยคุณดู นี่คือ Cokey P ใน NETA X กว้างดีนะ ก้านปัดน้ำฝนยกเลยได้ไหมครับหมายถึงด้านหน้าใช่ไหม นี่ประมาณนี้ คือ sizing มันประมาณแบบ Corolla Cross ประมาณ HRV แหละนะครับแต่มันไม่ได้ใหญ่เท่า CRV นะ ลองเขย่าของอะไรตอน กับตบคอนโซลปิดประตู ไม่มีนะฮะอันนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพูดคุยกันต่อ รุ่นนี้ช่องแอร์สั่นมีม่านหลังคาไหมครับม่านหลังคามีครับคันนี้มีม่าน หลังคากระจกแต่มีม่านนะครับม่านสามารถปิดมาได้มันก็จะได้กันแดดนะครับประมาณหนึ่ง มีม่านนะ นี่เปิดออกมา อ่ะลงข้างล่างดีกว่า นะครับนี่คือที่ชาร์จ ก็ CCS Type 2 Combo นะครับ AC AC รับได้หมด โอเคเอาลิงก์มาแปะได้เลยนะฮะเดี๋ยวลองไปดูเหมือนกันยังไม่เคยเห็น ประมาณนี้ประมาณนี้ ไอ้งั้นเดี๋ยวผมหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน ว่าแอปมันทำอะไรได้บ้าง นะขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะขออภัยสำหรับข้อมูลนะเพราะว่า มาไม่ทันแถลงข่าวติดไปถ่ายรีวิวอีกเจ้าหนึ่งมาซึ่งยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับติดไปก่อนนะฮะนี่
เขาถามว่าอะไรพี่โก๊
มีคนถามมาว่าแอปพลิเคชันทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ
พี่เหน่งจำได้ไหมผมมาไม่ทันแถลงอ่ะ ผมไปรีวิวรถมา
อ่า นี่ครับ
แน่นอนและเช็คสถานะตัวรถได้ป่ะ พี่เหน่งถ่ายมาใช่ไหม
ได้ ใช่ให้พี่โกพูดเลย
นี่ขอบคุณครับพี่เหน่งโอ้โหนี่ขอบคุณพี่เหน่งไดออโต้บอกเลยนะครับไปดูได้เลยพี่เหน่งพี่มินคู่ซี
พูดเบียร์
คู่ซี
<chuckles>
มีไหมพี่ถ่ายไว้ปะ
นี่ครับ
จอ 15.6 นิ้วเนี่ยแอปพลิเคชันใช้อะไรบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่
อ๋อนี่เหรอ
อ่าฮะ
นี่ไงแอป
ใช่ ใช้แอปได้
ขอโทษนะพี่ ดู monitor status ตัวรถแอป Car Search ก็คือค้นหาตัวรถ
อ่า
แอป Remote Control แสดงว่าสั่งเปิดแอร์สั่งอะไรได้
ก็ เปิดฝาท้ายได้ด้วย
เปิดฝาท้ายได้ด้วยไอ้ที่เป็นระบบไฟฟ้างั้นขอเปลี่ยนข้อมูลเมื่อกี้ผมมาไม่ทันนะครับ
ใช่
ตัว แอปพลิเคชันนะครับเช็คสถานะตัวรถได้เช็คตัว จุดที่รถอยู่ได้แล้วก็ มี NETA Voice Control อ๋อน้องเหนยจาเหมือนเดิม แล้วก็สั่งเรื่องของเปิดปิดตัวรถได้เปิดฝาท้ายจากแอปพลิเคชันได้นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมส่วนไหนเดี๋ยวผมถ่ายเป็นคลิปเต็มไปดูไว้แล้วกันนะอันนี้คือรีบมาไลฟ์ให้ดูเพราะว่าราคาเพิ่งเปิดตัวนะครับ คุยกันนิดนึง ราคาดีไหม ราคาดีไหมฮะตัวเริ่มต้น739ตัวท็อป799นะครับ ก็ในมุมผมนะก็เกิดตัวท็อปเนี่ยมันชนกับตัว Atto 3 ตัวท็อป Atto 3 ตัวท็อปมัน959ถ้าจะไม่ผิดตอนนี้นะมันแพงกว่าคันนี้ประมาณ 140,000 แต่อย่าลืมว่า Atto 3 ได้มอเตอร์คู่204แรงม้านะครับมันได้204แรงม้านะ คันนี้แรงสุดประมาณ162 163แรงม้านะถ้าเกิดคุณเพียงพอในการใช้มันก็โอเคแหละเพราะมันเป็นมอเตอร์เดี่ยวแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากได้ตัวแรงเนี่ยมัน Atto 3 มันมีภาษีดีกว่าแต่ sizing คันนี้ใหญ่กว่า Atto 3 นะ Dimension เนี่ยกว้างยาวสูงเนี่ยใหญ่และโปร่งกว่าแต่ยังไม่ได้ใหญ่เท่า CRV ถ้าดูคันจริงแล้วนะครับเขาจะเล็กกับ CRV มัน segment มันประมาณ B+ เนี่ยมันไม่ใช่ CSUV CSUV มันคือพวก Deepal ฉางอันนะครับตัว S07 แบบนั้นนะครับอันนี้มันจะเล็กกว่าไซส์มันจะประมาณแบบ HRV Corolla Cross อะไรแบบนั้นนะฮะ ลองมาดูเดี๋ยวถ่ายคลิปเต็มไปให้ดูนะครับว่า คันนี้เป็นไงเพราะว่าอันเนี้ยพามาดูเบื้องต้นหลังจากที่เปิดราคาว้าวขนาดไหน มาลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับโอ้โหผ่าน3เดือนลด100,000เลยนะฮะอันนี้ต้องรอติดตามแต่ถาม NETA มาแล้ว นะพูดคุยกับผู้บริหารมาเบื้องต้นแล้วเขาบอกว่าการลดราคาหลังจากเปิดตัวไปเดือน2เดือนเขาบอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าเขาอยากจะเปิดราคามาให้มันปั้งและขายยาวๆเขาบอกมาแบบนี้ นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันรอติดตามเพราะนี่มันเพิ่งเปิดราคาวันนี้เอง นะครับสเปคเบื้องต้นรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มนะครับ ถ้าส่งมอบจริงๆใช่ครับถ้าส่งมอบจริงก็เป็นแบบสเปคแบบนี้ ยี่ห้ออะไรครับเพิ่ง NETA X นะครับพี่ชาย NETA V นะใหญ่กว่า นะก็ตัวเริ่มต้นนะ41401 Smart นะครับ739ตัวท็อปนะฮะ799อ่ะลองมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่ารู้สึกยังไง คู่แข่งรุ่นไหนจริงๆอ่ะถ้าเกิดถามผมอะ segment มันจะประมาณ Atto 3 แหละ นะครับ มันจะประมาณ Atto 3 แหละแต่แค่ถ้าคุณมาดูเทียบสเปคกับราคามันถูกกว่า Atto 3 แต่อย่าลืมคันนี้ตัวท็อปมันมอเตอร์เดี่ยว นะครับมันมอเตอร์เดี่ยว พูดผิดจริงๆขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์นะครับตัว Atto 3 มัน204แรงม้าแต่มันไม่ใช่มอเตอร์คู่แต่มันแรงม้าเยอะกว่าอันนี้มันสูงสุดคือ163นะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอติดตามในคลิปเต็มนะครับพอดีคันนี้ว่างกันเลยถ่ายแต่คันนี้จริงๆมันมีสีอื่นด้วยนี่ สีขาว สีฟ้านะครับสีฟ้าผมไปขับมาแล้ว วัสดุภายในดูเกรดไหนจริงๆผมว่าไม่แย่นะวัสดุภายในผมว่าโอเคเลย ใหญ่กว่า Yaris Cross เยอะไหม ประมาณหนึ่ง นะครับ ใหญ่กว่าแต่ไม่ได้เยอะมากเพราะอย่างที่บอกอะคันเนี้ยมันใหญ่กว่า Yaris Cross นะครับแต่มันเล็กกว่าพวกตระกูลแบบCRV เล็กกว่าตระกูลพวก Nissan X-Trail อะไรแบบนั้น0ถึง100เคลมมาจากโรงงาน 9.5 นะครับซึ่งผมไปลองมาแล้วถ้าอยากดูเนี่ยพิมพ์ YouTube Cokey P ได้ผมไปขับ NETA X มาแล้วที่สนามทดสอบ ผมได้ประมาณถ้าจำไม่ผิดผมได้ประมาณ9กว่าๆเหมือนกัน อ่านไม่ทัน เปิดแชทตรงไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ แชทสด ผมอ่านไม่ทันอ่ะ อ๋อ Neta Care นี่ก็คือรับประกันไงใช่ไหมจ่ายไปอีก 39,000 นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำตลาดก็ได้อันนี้มันแล้วแต่แบรนด์นะเราก็ตอบแทนเขาไม่ได้หรอกว่าเขาวาง มอเตอร์เดี่ยวใช้ได้นะราคานี้นะครับ คือมันอยู่ที่ condition การใช้งานด้วยแหละว่าณตอนนั้นถนนเป็นไงคุณภาพอากาศสภาพอากาศเป็นไงนะครับแต่เคลมมา 9.5 เนี่ยต่ำ10 มันก็ ถือว่าเหมาะสมอ่ะมันไม่ได้แรงมากนะแต่มันเหมาะสมนะ อ้าวคอมเมนต์หาย แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไล่ดูก่อน ใช่แบตจีนใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ นะขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวไปโพสต์ในเพจ นะครับว่าแบตเป็นอะไรยังไงเพราะว่าเบื้องต้นนะก่อนหน้าเนี่ยผมไปโรงงานมาแล้วไปถ่าย Neta V มาแล้วที่มันเป็นแบตเตอรี่จากไทยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยนะครับเป็นไงนะ กล้องรอบคันชัดไหมชัด นะครับ กล้องรอบคันชัดนะครับคือไปขับมาแล้วกล้องรอบคันเนี่ยถือว่าโอเคเลย สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาดูด้วยถ้าเกิดดูไม่ทันนะฮะย้อนกลับไปดูได้เดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปเต็มนะฮะมาพาดูกันว่า NETA X เป็นยังไงราคาดีไหมแล้วก็ว้าวไหมสำหรับราคานี้นะแล้วก็สเปคที่ละเอียดกว่านี้ โอเค หลักๆประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ก็ถือว่าราคาสมเหตุสมผล นะ เดือดมากรถไฟฟ้าในไทยตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าแข่งขันกันดุเดือด เพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์เนาะแล้วก็เลือกรถให้ถูกแล้วกันว่า ใช้งานแบบไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างนะแบตโดนน้ำเคลมไหมครับ คือยังไงจมน้ำหรือยังไงผมว่าอันนี้มันอยู่ที่ แต่ละเคสด้วยแหละนะผมตอบแทนเขาไม่ได้ด้วยว่าเคลมไหมเคลมยังไงใช่ไหม โอเคหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยว ถ้าเกิดอยากดูรีวิวแบบเจาะลึกเป็นคุณภาพชัดๆกว่าไลฟ์นะครับรอชมได้นะครับอาจจะอีกแบบวันสองวันนี้เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะถ่ายหลังจากนี้พาดูรอบคันกันจริงๆนะครับว่า NETA X สเปคเป็นยังไง แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เป็นอย่างไรบ้างนะฮะหลักๆประมาณนี้สำหรับไลฟ์นะครับก็ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์ฝาก Subscribe ด้วยในทุกช่องทาง แล้วก็ใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูได้ นะครับวันนี้ปิดไลฟ์ แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันต่อนะสวัสดีทุกท่านครับผม